แน่นอนใครที่มีใบขับขี่
ค่ะ
ก็ต้องสอบใบขับขี่
ใช่ค่ะ
ต้องสอบต้องรู้ว่าสัญลักษณ์อันไหนหมายความว่ายังไงใช่ไหมแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าตอนนี้ยังมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วสัญลักษณ์เนี้ยจริงๆมันต้องยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อยว่าคุณผู้ชมเข้าใจสัญลักษณ์นี้อย่างถูกต้องหรือเปล่านี่ค่ะ
อืม อืม
ที่ตรงก็ได้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ค่ะ
คำถามก็คือถ้าเราขับไปเลนเนี้ยแล้วเราต้องการจะตรงใช่ป่ะ
อืม
แต่มันยังติดไฟแดง
ค่ะ
ช่องทางตรงยังไปไม่ได้แต่จริงๆถ้าเลี้ยวซ้ายมันก็จะผ่านตลอดแล้วเราจอดคันแรกอะ
ใช่ค่ะ อืม
เราก็ต้องหยุดรอสัญญาณไฟเพื่อเราจะตรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่รถคันข้างหลังเขาจะเลี้ยวซ้ายเขาบีบแตรใส่เราทำไงอะ
เออ สงสัยเหมือนกันนะ ก็คือมัน มันก็สัญลักษณ์บอกตรงก็ได้เลี้ยวก็ได้ แต่คันหลังเขาไม่เห็นสัญลักษณ์อะ เขานึกว่าเลี้ยว เลี้ยวได้อย่างเดียว
คันหลังเขาจะเลี้ยวซ้ายแต่เขาเห็นคันข้างหน้ารอสัญญาณไฟเพื่อจะตรงบีบแตรใส่ใหญ่เลย
อืม
บางทีทำให้ทะเลาะกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
คนหัวร้อนนี่โกรธเลยนะ
อืม
จริงๆแล้วคุณผู้ชมเข้าใจยังไงคะสำหรับสัญลักษณ์นี้แล้วก็เข้าใจถูกเนาะว่าอ่าถ้าคุณจะตรงไปคุณต้องรอสัญญาณไฟจราจร
อืม
ถ้าไฟแดงยังตรงไม่ได้
อืม
แต่ถ้าจะเลี้ยวอ่ะ
เลี้ยวเลย
เลี้ยวได้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
อืม
เนาะแต่อันนี้มันมีคนที่เขามีปัญหาไง <laughs> ว่าเขางง
เออ
มีคำตอบมาให้จากรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์บอกว่าอย่าไปบีบแตรไล่นะครับผมมาเคยโดนมาแล้วแยกวงสว่างผมมาคันแรกแล้วรอสัญญาณไฟเพื่อจะตรงไปคันข้างหลังคงรีบอยากจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดบีบแตรไม่หยุดอาจารย์เจตบอกว่าผมอะลงไปคุยด้วยเลยถึงขั้นนั้นเลยถึงขั้นโมโหใจเย็นๆนะคะก็ก็ต้องเข้าใจว่ามันได้ทั้งตรงทั้งเลี้ยว
อืม อืม ค่ะ
ถ้าคุณจะเลี้ยวซ้ายแต่คันข้างหน้าเขาจะตรงคุณก็ต้องรอหน่อยหนึ่ง
ก็ต้องรอ
รอสัญญาณไฟเขาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะคะเราเข้าใจถูกเนาะถูกแล้วเนาะ
เข้าใจถูกแล้ว
<laughs> แต่พี่มิวก็ได้ใบขับขี่ตลอดชีพไงทันยุคตลอดชีพ
อ๋อ หนูอะไม่ได้ใบขับขี่เพราะว่าไม่ขับรถแล้ว
<laughs> เออเนี่ย
ใช่ นี่ก็มีขึ้นมาให้ดูนี่ไงพี่มิว
เห็นไหม
เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ข้างบนนี่คือเป็นแยกซ้ายกับแยกขวาก็คือให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
อืม
ก็คือหมายความว่าผู้ขับขี่ต้องขับรถแล้วเลี้ยวไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเท่านั้นห้ามตรงไป
อืม
เออ ถ้าเป็นอันที่เราพูดถึงอยู่ก็คือป้ายให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย หมายความว่าผู้ขับขี่ต้องขับรถตรงไปหรือเลี้ยวไปทางซ้ายเท่านั้น
อืมถ้าทางตรงต้องรอสัญญาณไฟก็ต้องรอก่อน
เออ ใช่
หยุดรอก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีรถคันข้างหน้าแล้วคุณมาถึงคุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดก็เลี้ยวไปเลยไม่เป็นไรนะคะ
อืม ค่ะ เนาะ
อืมเราเข้าใจถูกแล้วนะเออ
ไม่ต้องเถียงกันเออเออ ไม่หรอกข้อมูลบางอย่างเวลามาทางโซเชียลหรือว่ามีคนโพสต์สงสัยแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่มิวนะ
<laughs> อื
คุณผู้ชมสังเกตไหมบางทีบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าพอมาถกเถียงกัน
ม
กลายเป็นเรื่องที่เป็นที่พูดถึงขึ้นมา ก็กลายเป็นเข้าใจตรงกัน
ใช่ นะคะเหมือนเราได้
ค่ะ
double check ตัวเองอีกรอบหนึ่งอะว่าสิ่งที่เราเข้าใจมันถูกแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
เนาะ
นะ อ่ะ
อืม
ไปที่เรื่องต่อไปคุณผู้ชมค่ะ ต้องตั้งใจฟังนะ พวกเราคนไทยเราเข้าใจคุณดี ใกล้จะถึงวันที่หนึ่งแล้ว ข่าวนี้ของดิฉันมีตัวเลขค่ะ
ค่ะ
ดิฉันเอาปากกามาจดด้วยเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs>